คือแต่งเหมือนกันก็จริงอะแต่ภาพจะเต็มกว่า
Japan Expo Thailand 2019 ครั้งนี้ครั้งที่ 5 นะคะ ก็มหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย เรายังคงเคลมคำนี้อยู่ เพราะว่าเรายกญี่ปุ่นทุกเรื่องทุกด้านนะคะ ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มมาเป็น 16 โซนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการรวมคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นในทุกๆด้านเลยนะคะสำหรับความพิเศษจริงๆในแต่ละโซนมันคงมีเรื่องเฉพาะ แล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยไม่ว่าใครที่ชอบในเรื่องของศิลปิน เรามี AKB48 นะคะ สามารถมาดูที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ในวันเสาร์นะคะ ตอนช่วงบ่ายก็ เราพามาถึง 4 ปีซ้อนติดกัน original มาเองก็อย่าพลาดนะคะ สามารถที่จะมาสนุกในเรื่องของตัวไลฟ์คอนเสิร์ตรวมถึงเรามีในเรื่องของ art นะคะแฟชั่นเรามีแฟชั่นโชว์ แล้วก็ในปีนี้เนี่ย ความพิเศษของในส่วนของ art เนี่ยก็คือเราจะมีให้คุณมิซึเมะทาคาฮาชินะคะซึ่งเป็น illustrator ที่ดังมากของญี่ปุ่น มาร่วมทำเป็นกราฟิก ผสมกับเรื่องแฟชั่นโชว์ กับทางพี่กุ้งนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องแฟชั่นก็อยากให้แวะเข้ามาสนุกกันในงานมีอาหาร กว่า 30 ร้านนะคะ รวมถึงในโซนอื่นๆ culture มีให้มาทดลองใส่ชุดกิโมโน แล้วก็สามารถที่จะไปรับข้อมูลในเรื่องของการเรียนต่อประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะจัดงานแค่ 3 วันนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการทำงานเราตลอดทั้งปีนี้เนี่ยเราอยากให้งานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ใช่แค่เป็นในส่วนของ entertain นะคะ เราพยายามจะเน้นว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะคะ ตอนนี้เรามีในประเทศไทยเราเองเนี่ยเรามีเรื่องการลงทุนกับคนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นตัวเชื่อมนะคะที่เราให้ทั้งคนไทย ที่ชอบญี่ปุ่นมาร่วมสนุกรวมถึงญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทย เขาก็จะรู้สึกว่าเราเป็น เหมือนเป็น host ที่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ในประเทศเราแล้วเนี่ยเขาก็ได้อยู่เหมือนบ้านเขาด้วย มีศิลปินหลายร้อยคนบินมานะคะ ก็อยากจะให้ว่าในงานนี้ปีละหนึ่งครั้ง 25 26 27 มกราคมที่ Central World ก็อย่าพลาดค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับคนคอสเพลย์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่น้องๆที่เป็นคอสเพลเยอร์นะคะ สามารถที่จะแต่ง คอสเพลย์มาได้ตลอดทั้งวันศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ รวมถึงในวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีเป็นคอสเพลย์ parade นะคะ อย่างที่น้องเทมใส่แบบนี้นะคะอันนี้ก็แค่เป็นหนึ่งใน character แต่ว่าในงานเนี่ยโอ้โห หลายพันคนมากที่แต่งคอสเพลย์กันแบบ ต้องบอกคนไทยเราสามารถแต่งคอสเพลย์กันได้แบบเจ๋งมากๆนะคะ แล้วก็จะมีรายการทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ บินตรงมาถ่ายทำหลายรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่เตรียมตัวไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ มีแพ็กเกจญี่ปุ่นเฉพาะในงานนี้การบินไทยบอกว่าคุณมาจองที่นี่ปีที่แล้วนี่ขายกันจนแบบเรียกได้ว่าสายอินเทอร์เน็ตไหม้นะคะ แต่ปีนี้พาเคาน์เตอร์ยกเคาน์เตอร์มาให้จองกันในงานมีแพ็กเกจใครอยากจะไปขับรถที่ญี่ปุ่น อยากจะจองอะไรแล้วล่ะ มาหมดและที่สำคัญปีนี้พิเศษคือคุณตั้มพิสุทธิ์มาวาดภาพ ในงานแล้วก็มาร้องไลฟ์คอนเสิร์ตด้วย ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ชอบเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ห้ามพลาดเด็ดขาดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น Japan Expo Thailand 2019 ในปีนี้นะคะค่ะ